สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับปริมใน Want to Know นะคะ วันนี้ปริมมีเรื่องราวของโศกนาฏกรรมของเรือดำน้ำ Kursk มาเล่าให้กับทุกคนฟังค่ะ เรือดำน้ำ Kursk เป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของรัสเซีย ที่นับว่าเป็นเรือดำน้ำที่มีการออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบ เหมาะแก่การซ้อมรบ และขึ้นชื่อว่าเป็นเรือดำน้ำที่มีความทันสมัยที่สุดในช่วงเวลานั้นเลยก็ว่าได้ เรื่องราวของโศกนาฏกรรมในครั้งนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร ปิมจะพาทุกคนไปรับฟังเรื่องราวของเหตุการณ์ทั้งหมดในครั้งนั้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ปริมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำความรู้จักกับเรือดำน้ำ Kursk กันสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจถึงกระบวนการทำงานของเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำนี้ เรือดำน้ำ Kursk หรือ K-141 Kursk ถูกสร้างในวันที่ 6 เมษายน ปี 1993 โดยชื่อ Kursk มาจากชื่อเมือง Kursk ของรัสเซีย เป็นเมืองใกล้กับชายแดนยูเครนซึ่งเคยเป็นสมรภูมิการสู้รบด้วยรถถังครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ระหว่างโซเวียตกับนาซี เรือดำน้ำ Kursk เป็นเรือดำน้ำในโครงการ 949A ซึ่งเรือดำน้ำในโครงการนี้นะคะ ได้รับการขนานนามว่าเป็นเรือที่เป็นผู้ฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือดำน้ำ Kursk เป็นเรือลาดตระเวนขีปนาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งใช้แหล่งพลังงานหลักจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ได้รับการปรับแต่งให้มีขนาดเล็กเพื่อที่จะบรรจุลงในเรือดำน้ำได้ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นี้จะทำงานเพื่อสร้างความร้อนไม่ว่าจะอยู่บนบกหรือใต้น้ำ ซึ่งความร้อนจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นี้นำไปต้มให้เดือดจะกลายเป็นไอน้ำที่มีความดันสูง จากนั้นนะคะ จึงใช้ไอน้ำนี้ผลักดันแกนใบพัดเพื่อขับเคลื่อนเรือค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในเรือยังมีอุปกรณ์การสร้างออกซิเจนจากน้ำทะเลค่ะ และมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับการเก็บเสบียงอาหาร และอุปกรณ์ต่างๆของลูกเรือ ทำให้ลูกเรือนะคะ สามารถดำรงชีวิตอยู่ใต้ทะเลลึกได้นานหลายวันค่ะ โดยสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานถึง 90 วัน ก่อนที่จะต้องขึ้นมาสู่ผิวน้ำเพื่อเติมเสบียง ในด้านของขนาดโดยรวมของเรือดำน้ำ Kursk นะคะ เรือดำน้ำ Kursk มีความสูง 18.3 เมตร มีความยาว 154 เมตร ความกว้าง 18.2 เมตร ส่วนความลึกของท้องเรือมีขนาด 9.2 เมตร เรือดำน้ำ Kursk สามารถดำน้ำได้ 420 เมตร สูงสุดคือ 500 เมตร โดยลำตัวของเรือดำน้ำ Kursk นั้น ภายนอกมีน้ำหนักเบา แต่ภายในทนทานค่ะ และมีคุณสมบัติที่ป้องกันการปะทะ หากเกิดการปะทะกับเรือดำน้ำลำอื่น ก็จะได้รับความเสียหายน้อยที่สุด ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรือดำน้ำลำนี้ยังถูกออกแบบพิเศษโดยใช้วัสดุดูดซับแม่เหล็ก เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรือศัตรูค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ คุณสมบัติครบครัน เข้าขั้น perfect สุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่เอ๊ะ แล้วโศกนาฏกรรมในครั้งนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ ปริมจะพาทุกคนย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ ในวันที่ 12 สิงหาคม ปี 2000 เรือดำน้ำ Kursk ได้รับคำสั่งจากกองทัพเรือเหนือให้ออกจากท่าเรือเพื่อเข้าร่วมปฏิบัติการการฝึกซ้อมรบณทะเล Barents พร้อมกับลูกเรือ 118 นาย ที่เข้าประจำการตั้งแต่ปี 1994 ซึ่งในการฝึกซ้อมนี้มีเรือชนิดต่างๆ ราว 30 กว่าลำเข้าร่วมด้วย แต่ในระหว่างการฝึกซ้อมนั้นนะคะ เกิดการระเบิดขึ้นค่ะ ครั้งที่ 1 และตามมาด้วยครั้งที่ 2 โดยได้มีการตรวจพบแรงสั่นสะเทือนใต้น้ำ และได้มีการจดบันทึกการระเบิดใต้น้ำได้ จากสถานีแผ่นดินไหวนอร์เวย์ในระบบนอซาและสามารถรับรู้ได้ทั่วถึงแทบทั้งแถบทางเหนือของยุโรป เรือบางลำและลูกเรือบางนายรู้สึกตรงกันค่ะว่า นี่เป็นการระเบิดที่รุนแรงหนักหน่วงผิดปกติ แต่ทุกคนก็ยังคิดว่าเป็นสถานการณ์การฝึกซ้อม และในเวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ เรือดำน้ำ Kursk ต้องขึ้นมาบนฝั่งค่ะ ตามแผนปฏิบัติการการฝึกซ้อมรบ หากแต่ไม่พบการกลับมาของเรือดำน้ำ Kursk แต่อย่างใด และทางกองทัพเรือเหนือไม่สามารถติดต่อเรือดำน้ำคูสได้ทำให้ผู้บัญชาการของกองทัพเรือเหนืออนุมัติปฏิบัติการของกองกำลังทางทะเลเพื่อรีบทำการค้นหาเรือดำน้ำคูสที่หายไปค่ะ พร้อมๆกับการปกปิดข่าวให้เป็นเรื่องลับสุดยอด เพราะเรือลำนี้คือหน้าตาและความยิ่งใหญ่ของกองทัพเรือรัสเซีย วันที่ 13 สิงหาคม ปี 2000 เรือลาดตระเวนขีปนาวุธปีเตอร์เดอะเกรทรายงานว่าค้นพบพิกัดของเรือดำน้ำคูสอยู่ที่พื้นทะเลที่ระดับความลึก 108 เมตร และสถานการณ์ดังกล่าวกำลังอยู่ในขั้นตอนการปฏิบัติการกู้ภัย ขณะเดียวกันนะคะ ได้มีการตรวจพบเสียงสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเรือดำน้ำคูสค่ะ โดยมีข้อสันนิษฐานว่าสัญญาณเสียงที่ตรวจพบนั้นน่าจะมาจากการทุบด้วยค้อนหรือวัตถุโลหะ วันที่ 14 สิงหาคม ปี 2000 ประธานาธิบดีปูตินสั่งระดมสรรพกำลังเข้าตรวจค้น ขณะเดียวกันข่าวการหายไปของเรือดำน้ำคูสก็เริ่มแพร่สะพัด กองทัพเรือหลายประเทศที่มีศักยภาพติดต่อขอเข้ามาช่วยค้นหา โดยเฉพาะสหรัฐที่จับจ้องความเคลื่อนไหวของรัสเซียทุกสถานการณ์ กองทัพเรือรัสเซียออกมาปฏิเสธความช่วยเหลือจากนานาประเทศค่ะ ด้วยเหตุผลไม่ไว้ใจ และนี่คือเกียรติภูมิของกองทัพเรือรัสเซีย และในช่วงแรกๆที่เรือดำน้ำคูสจมลงนั้นนะคะ รัสเซียอ้างว่าเพราะเรือดำน้ำคูสชนเข้ากับเรือดำน้ำของสหรัฐค่ะ ที่แอบมาสอดแนมการซ้อมรบ แต่งานนี้สหรัฐออกมาปฏิเสธค่ะ โดยยืนยันว่าการชนกันที่รุนแรงขนาดนี้ไม่มีเรือลำใดของสหรัฐที่ทำได้ค่ะ และช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะคะ ก็ไม่มีเรือดำน้ำลำไหนของสหรัฐที่ได้รับความเสียหายค่ะ กลับมาที่ปฏิบัติการการกู้ภัยเรือดำน้ำครูซกันต่อนะคะ การช่วยเหลือในครั้งนี้หลักการคือจะมียานดำน้ำกู้ภัยค่ะ ดำลงไป มีการเชื่อมต่อเพื่อประกบที่ช่องนิรภัย ทำการเปิดท่อเข้าหากันนะคะ หลังจากนั้นลูกเรือก็จะทยอยออกจากเรือดำน้ำค่ะ อพยพไปยังยานดำน้ำกู้ภัย ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายใช่ไหมคะ แต่ การกู้ภัยในลักษณะนี้ รัสเซีย ยังไม่สามารถปฏิบัติได้ค่ะ วันที่ 15 สิงหาคม ปี 2000 ประเทศนอร์เวย์ได้เสนอความช่วยเหลือในการปฏิบัติการกู้ภัยเรือดำน้ำครูซมายังประเทศรัสเซีย แต่การเสนอความช่วยเหลือดังกล่าวนี้ไม่ได้รับการตอบรับจากกองทัพเรือเหนือค่ะ วันที่ 16 สิงหาคม ปี 2000 ปฏิบัติการกู้ภัยเรือดำน้ำครูซยังคงไม่สำเร็จค่ะ เนื่องจากเรือกู้ภัยของรัสเซียไม่สามารถเข้าถึงตรงบริเวณขอบปากระวางของเรือดำน้ำครูซได้ ข่าวการกู้ภัยที่ล้มเหลวนี้นะคะ แพร่กระจายไปทั่วโลกค่ะ เดิมพันสูงสุดคือ ลูกเรือ 118 ชีวิต เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ ขณะเดียวกันรัฐบาลของรัสเซีย ปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายชื่อลูกเรือที่สูญหาย แม้แต่กับครอบครัวของคนเหล่านั้นบนเรือ เมื่อสถานการณ์หมดหนทางแก้ไขนะคะ ประธานาธิบดีปูตินมอบอำนาจให้กองทัพเรือเหนือยอมรับข้อเสนอความช่วยเหลือจากอังกฤษและนอร์เวย์ หากแต่ห้ามนักประดาน้ำเข้าไปในตัวเรือเพราะเป็นเรื่องปิดลับ วันที่ 17 สิงหาคมปี 2000 ความพยายามในการปฏิบัติการช่วยเหลือเรือดำน้ำ Kursk ยังคงไม่สำเร็จค่ะ เนื่องจากเรือกู้ภัยของรัสเซียไม่สามารถเข้าถึงเรือดำน้ำ Kursk ได้ โดยให้เหตุผลว่าเรือดำน้ำ Kursk มีรูปทรงที่เปลี่ยนแปลงไปจากการระเบิดค่ะ ทำให้การเข้าถึงตัวเรือนั้นไม่สามารถทำได้ และนี่คือคำกล่าวอ้างของรัสเซีย วันที่ 18 สิงหาคมปี 2000 สถานการณ์เรือดำน้ำ Kursk ถูกประเมินว่าอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ นั่นหมายความว่าโอกาสในการรอดชีวิตของลูกเรือนั้นมีน้อยค่ะ แต่การค้นหาก็ยังคงดำเนินต่อไป วันที่ 19 สิงหาคมปี 2000 เรือนอร์แมนไพเนียของนอร์เวย์ พร้อมด้วยเรือดำน้ำกู้ภัยขนาดเล็กชื่อว่า LR5 ของอังกฤษ ได้เดินทางมาถึงพื้นที่ประสบภัย และพร้อมในการปฏิบัติการกู้ภัย วันที่ 20 สิงหาคมปี 2000 เรือกู้ภัยซีเวอีเกิลของนอร์เวย์ได้เข้าร่วมปฏิบัติการการช่วยเหลือเรือดำน้ำ Kursk โดยมีนักดำน้ำชาวนอร์เวย์จำนวน 12 คน พร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือที่มีความทันสมัย และมีประสิทธิภาพจำนวนมาก และในวันเดียวกันนั้นนะคะ นักดำน้ำชาวนอร์เวย์ก็สามารถปลดล็อกวาล์วฉุกเฉินของเรือดำน้ำ Kursk ได้สำเร็จค่ะ อีกทั้งยังรายงานว่ากระจกของแผ่นขอบระวางของเรือดำน้ำ Kursk ไม่ได้มีการเปลี่ยนรูปตามคำแถลงการณ์ของกองทัพเรือเหนือแต่อย่างใดค่ะ นั่นเท่ากับว่ารัสเซียบิดเบือนความจริง และสร้างความเข้าใจผิดให้แก่ประชาชนของตนเองค่ะ วันที่ 21 สิงหาคม ปี 2000 ในที่สุดนักดำน้ำชาวอังกฤษและชาวนอร์เวย์ก็สามารถเปิดช่องทางหนีภัยในพื้นที่ 9 ได้สำเร็จ โดยพบว่าพื้นที่ดังกล่าวเต็มไปด้วยน้ำและไม่พบผู้รอดชีวิต ข่าวการสูญเสียถูกเปิดเผยแบบไม่อยากเปิดเผยค่ะ โดยได้มีการประกาศการเสียชีวิตของลูกเรือดำน้ำ Kursk จำนวนทั้งหมด 118 นายอย่างเป็นทางการ กองทัพเรือรัสเซียถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและการตอบสนองที่ล่าช้าต่อการยอมรับความช่วยเหลือจากนานาชาติ ซึ่งถือว่าเป็นความผิดพลาดอย่างไม่น่าให้อภัยเลยค่ะ ความลับและความจริงที่แสนจะเหลือเชื่อนี้นะคะ ถูกนำมาตีแผ่โดยมีการพบจดหมายของเรือโทโคเลนิคอฟ ผู้บัญชาการพื้นที่ 7 ของเรือดำน้ำ Kursk และผู้บัญชาการของกลุ่มกัปตันที่มีนามว่าซาดิเลนโก ที่ได้มีการเขียนไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตลง โดยจดหมายของเรือโทโคเลนิคอฟได้มีการเปิดเผยว่าเกิดการระเบิดขึ้นบริเวณหัวเรือ2ครั้งค่ะ สาเหตุมาจากการระเบิดของตอร์ปิโด ลูกเรือที่ปฏิบัติงานบริเวณหัวเรือ 95 นาย เสียชีวิตในทันทีค่ะ เรือได้ดำดิ่งลงสู่ก้นทะเล ลูกเรือ 23 นายที่ปฏิบัติงานอยู่บริเวณท้ายเรือ ไม่ได้รับอันตรายจากการระเบิดทั้ง2ครั้งค่ะ ผู้รอดชีวิต 23 คนที่เหลือ เข้าไปหลบภัยในห้องท้ายเรือ ในจดหมายยังระบุอีกว่าพวกเขามีความหวังที่จะรอดชีวิต และอีกด้านของแผ่นจดหมายนี้นะคะ เป็นจดหมายอีกฉบับหนึ่งค่ะ ที่เรือโทโคเลนิคอฟเขียนลาลูกแล้วก็ภรรยาของเขา ส่วนจดหมายอีกฉบับหนึ่งนะคะ ที่เป็นของผู้บัญชาการซาดิเลนโก จดหมายฉบับนี้ไม่ได้รับการตีพิมพ์ค่ะ ไม่มีข้อมูลที่สื่อจะนำมาเปิดเผยได้และแม้กระทั่งภรรยาของเขาก็ได้รับเพียงเศษกระดาษที่ไม่ใช่ต้นฉบับจริงๆ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ เกิดคำถามที่เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากว่า ลูกเรือทั้ง 23 คนน่าจะรอดชีวิต หากกองทัพเรือรัสเซียไม่ปฏิเสธข้อเสนอขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศในปฏิบัติการการกู้ภัยในตอนแรก ภารกิจการกู้ศพต้องหยุดชะงักลงหลายโอกาสค่ะเนื่องจากสภาพอากาศที่มีพายุบ้าง มีลมแรงบ้าง และผลการสอบสวนในเวลาต่อมา บันทึกชิ้นประวัติศาสตร์นี้ไปตรงกับรายงานในตอนแรกของกองทัพเรือค่ะ ที่มีการรายงานว่าได้ยินเสียงลูกเรือเคาะขอสัญญาณความช่วยเหลือ เป็นเวลา 5 วันติดต่อกัน หลังจากเกิดภัยพิบัติค่ะ 5 วันเต็มเลยนะคะ ที่ลูกเรือต้องถูกขังในห้องแคบ ไม่มีอุปกรณ์ใดๆ นอกจากเคาะสัญญาณขอความช่วยเหลือ แต่ก็ถูกละเลย ถูกเพิกเฉย ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้ออกมาบอกว่าพวกเขาเข้าใจผิดค่ะ และคิดว่าเสียงดังกล่าวน่าจะเป็นเสียงของเครื่องจักร กองทัพเรือต้องใช้เวลากว่า 2 ปีในการกู้ซากเรือ ผลการสืบสวนเป็นความลับสุดยอดค่ะ แต่ที่แน่ๆคือโบยความผิดให้คนนู้นที ให้คนนี้ที เกิดเรื่องแต่งเติม เรื่องที่พยายามจะแก้ตัว สารพัดที่จะบิดเบือนความจริงค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของโศกนาฏกรรมของเรือดำน้ำ Kursk เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้คะสำหรับตัวปริมนะคะ ปริมรู้สึกสะเทือนใจค่ะ ที่ผู้รอดชีวิตทั้ง 23 คนที่เหลือ กลับต้องมาจบชีวิตลง เพียงเพราะการตอบรับความช่วยเหลือจากต่างประเทศที่ล่าช้าของรัฐบาลและก็กองทัพเรือรัสเซีย ทำให้จุดจบก็คือไม่มีผู้รอดชีวิตเหลือเลย ซึ่งเป็นอะไรที่สะเทือนใจมากๆค่ะ สำหรับวันนี้ปริมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ